สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดโพสต์ล่าสุด สงกรานต์หลังส่อแววความรักมีปัญหา เปิดโพสต์ล่าสุด สงกรานต์หลังแมทโพสต์การจากลา นับวันนั้นก็ยิ่งได้เห็นโมเมนต์หวานๆของคู่พระคู่นางอย่างแมทภีรนีย์กับแฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ให้เห็นกันเรื่อยๆในโลกโซเชียล โดยเฉพาะในอินสตาแกรมของทั้งคู่ที่เริ่มมีรูปคู่ให้แฟนๆได้ตามกดไลค์กัน แต่ต่อมานั้นก็ทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจและอดเป็นห่วงไม่ได้หลังสาวแมทภีรนีย์นั้น ได้มีการโพสต์ ไอ จี Story คนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องคุมงานเอง เหนื่อยหน่อยนะ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังได้แชร์ข้อความจากหนังสือว่า สัญญาณแห่งการจากลา อืม แล้วแต่เลย คือคำที่น่ากลัวที่สุด เป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลง เพราะไม่ใส่ใจกันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆนั้นอดสงสัยไม่ได้ เข้าไปส่อง ไอ จี ของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยหนุ่มสงกรานต์นั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยเช่นกัน โดยการโพสต์ ไอ จี Story เป็นรูปน้องหมา โดยไม่ได้โพสต์ถึงแฟนสาวแมทภีรนีย์แต่อย่างใด ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ